สวัสดีเพื่อนเดี๋ยววันนี้จะพาเข้า เมืองโบราณนะครับ เข้าเที่ยวแบบ free zone ไปกันแบบว่า ไม่ต้องซื้อตั๋ววันนี้ เข้าไปดูก่อนว่าเราจะ เที่ยวหรือไม่เที่ยว ข้างใน คือเขาจะมีส่วนที่ เขาเรียกว่า free zone ให้เราขับเข้าไปครับ นี่เราก็มาดูเลี้ยวเข้ามาก็ตั้งแต่ ทางเข้าเลยว่า จะต้องไปทำยังไงบ้างครับ เมืองโบราณนี่เขาบอกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์เอกชนกลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ของมวลมนุษยชาติ อันดับแรกเห็นไหมครับ กรุณารับบัตรซึ่งเราจะต้องรับบัตรก่อน ขอบคุณครับ นี่นะครับบัตรที่เราได้มา เข้ามามี น้ำพุ เป็นแบบโบราณนะครับตุ่มเมืองโบราณ Ancient City นี่ทางนี้ก็จะเป็นทางที่ รถทุกคันเข้ามาก็จะเลี้ยวมาทางนี้นะเลี้ยวมาเพื่อที่จะ ซื้อบัตรนะเราจะมองเห็นนักท่องเที่ยวนะครับ อยู่ข้างใน แล้วนักท่องเที่ยวก็ มารอกันนั่งอยู่ข้างในนะถ้าเกิดเรามาก็แวะเข้าไปทางนั้น อันนี้ครับแวะเข้ามาให้ดูนะครับแล้วก็จะมี จุดนี้นะครับ ที่จะซื้อตั๋ว อาคารนี้เปิดประตูเข้าไปได้เลย จะ walk in มาก็ได้ครับ หรือจะจองออนไลน์ก็ได้ อันนี้คือทางที่ เราจะอ้อมครับเป็นลานจอดรถด้วยแล้วก็เป็นทางเข้าด้วย เราก็จะขับ เข้าไปเลยวันนี้ free zone ยังไม่ต้องซื้อตั๋วนะมีนักท่องเที่ยวขี่จักรยาน ครับข้างหน้าเขาก็จะมีร้านอาหารด้วยนะครับ นี่จะให้ดูช้าๆนะครับ ในส่วนทางซ้ายมือก็จะเป็นจุดที่เราสามารถไปเช่ารถกอล์ฟได้เขาเขาคิดเป็นชั่วโมง นี่ครับแล้วนี่คือประตูทางเข้า ที่เราสามารถขับรถเข้าไปได้เลย ไปกันเลยครับ เราเข้าไปแล้ว นี่ครับเพื่อนๆก็ สถานที่แรกอ่านไม่ทันว่าอะไร ผ่านมาแล้ว นี่ครับเพื่อนๆก็จะขับเข้ามาได้ตรงนี้ก็จะมีเป็นส่วนของสวนน้ำเป็นน้ำตก แล้วก็มีสถูป เรียกสถูปป่ะสถูปเจดีย์จำลอง เห็นนักท่องเที่ยวเขาเช่ารถกอล์ฟมานะครับสำหรับ สองคนเขาขับมาจอด ข้างหน้าอะไรเดี๋ยวให้ดูตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร Number seven พระบรมธาตุนครศรีธรรมราช เอาไปทางไหนก่อนเราไปทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนเขาเรียกว่าเทว เทวรูป ปัลลวะพังงา นะครับตรงต้นไทร ขวามือ เอาวันนี้แดดดีนะสวย จะได้ภาพที่สวยเลยนี่ค่อยๆขับ เขาก็จะมีในส่วนที่เขา แต่งไว้เป็น รูปแบบบ้านเรือน สมัยโบราณนะครับของไทยเราก็ให้ดูในช่วงข้างหน้านี้นะ ถ้าขับมาเรื่อยๆนี่ก็จะมีร้านอาหาร ว่ามี ร้านอะไรบ้างเดี๋ยว เอาขับไปก่อนแล้วเดี๋ยวหาที่จอดแล้วลอง ลงเดินดู ว่ามีอะไรบ้างนะ นั่นเราไม่เคย เราน่าจะวนออกด้านข้างได้ อันนี้ก็ให้ดูนะครับทิวทัศน์ ด้านหลังด้านนี้นะครับมี ธารน้ำ มีอาคารนะครับ เขาเขียนว่านครริมขอบฟ้า เนี่ยเราก็วน จากตรงนครริมขอบฟ้านี่ก็ดูตรงอาคารด้านนี้ เราก็วนออกมา ครับจุดนี้จะเห็นจุด ตรวจรับบัตรตรงนี้ที่เรา ที่เราเข้าไปไม่ได้แล้วตรงนี้คือเราต้องจ่ายตังค์ เพราะฉะนั้นเรา ก็จะเลี้ยวออก แล้วดูข้างในนั้นคือต้องต้องซื้อตั๋ว ให้ดูด้านนอกอันนี้เป็น อะไรคล้ายๆหอระฆัง นี่ครับในส่วนของฟรีโซนเนี่ยก็คือ เราอาจจะมีเวลา สักชั่วโมงหนึ่งก็อาจจะ มาแวะ รับทานอาหารเอาบรรยากาศเมืองโบราณ เนี่ยก็จะมี รายละเอียดบอกนะครับ เนี่ยครับอย่างตรงนี้นี่ตรงนี้เขา เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าตลาด ตลาดโบราณ นะครับจุดนี้ตลาดโบราณที่เราก็เดินเข้าไปเที่ยวได้ ร้านตอนนี้เท่าที่ดูมีอยู่สองร้าน สองสามร้าน ฝั่งนี้เราก็น่าจะจอดได้นะ นี่เป็นร้านอะไร อืม น้ำแข็งใสร้านอาหารเออมีอะไรให้กิน เราลองไป ดูซิมีอะไรชิมบ้างนะ ลองไปดูกัน นี่ครับเรามาจอดรถตรงนี้นะครับแล้วก็มีร้านอาหาร ก็มีทั้งข้าวทั้งของหวานนะครับ แล้วส่วนด้านนี้ก็จะมีร้านอยู่สองสามร้านนะ ที่ที่เราผ่านมาบนนี้ก็จะเดินไป อันนี้จะเป็นเครื่องของฝาก นี้ลงจากรถมาก็ถ่ายให้ดูภาพรอบๆนะครับ ในส่วนของฟรีโซนที่เราจอดรถไว้แล้วก็เดินมาดู ก็จะมีร้านอาหารอยู่ สองสามร้านนะครับตรงนี้ จากจุดตรงเมื่อกี้นะครับตรงนี้เหมือนจะมีสระบัวอยู่เป็นบัวใบใหญ่ๆ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นศาลา ก็จะมีภาพ ฝาผนังนะครับเขียนไว้ เล่าเรื่องราว แล้วข้างล่างนะครับก็จะเป็นสระบัว ซึ่งก็สวยงามทีเดียว มาดูด้านนี้กันอีกมุมนะครับ จะมีสวนให้นั่งมีที่ให้นั่งนะครับบริเวณใกล้ๆนี้ แล้วตรงข้างหลังผมนี้ก็จะเป็น ศาลา ริมสระบัวนะครับ นั่งกันสบายเลย จากศาลาสระบัวนี้ครับเดินตรงไปนี่ก็จะ มีตรงซ้ายมือเดี๋ยวไปดูว่า มีรายละเอียดอะไรนะครับ ตรงขวามือครับโทษทีขวามือ นี่นะครับชื่อปราสาทนี้นะครับปราสาทไม้สัจธรรม ชลบุรี ก็จะมีรายละเอียดบอกไว้นะ อันนี้เขาจำลอง ข้างในก็จะมีรายละเอียด ทิศเหนือ ทิศตะวันออก นี่เป็นทิศใต้ อันนี้ทิศตะวันตกก็เป็น บอกไว้ทั้งหมดสี่ทิศ แล้วตรงนี้นะครับเป็นส่วนของพระโพธิสัตว์บำเพ็ญ ทุกกรกิริยา แล้วก็มีหอระฆังนะครับ ตรงนี้ส่วนหนึ่งนะครับเป็น คล้ายๆเรือนไทยใหญ่นี้ลองขึ้นไปดูว่ามีอะไร นี่ครับก็ เป็นภาพ ที่มองทะลุเข้าไปข้างในนะครับ ก็เป็นภาพสวยงามของเรือนไทยสมัยโบราณ นี่นะครับชื่อก็คือศาลาการเปรียญวัดใหญ่สุวรรณาราม เพชรบุรีครับ เราก็เดิน ดูไป คร่าวๆนะครับก็ใช้เวลาไปประมาณ ยี่สิบนาที ตอนนี้ก็ขับออก ก็เป็นการเที่ยวที่ ใช้เวลาไม่เยอะนะครับ มีเวลาสักชั่วโมงหนึ่งก็มาแวะได้ มีอาหารมีอะไรทุกอย่างพร้อม มาแวะทานข้าวได้เลย เก็บบรรยากาศเมืองโบราณ ง่ายๆ วันนี้เราแวะ สำรวจนะครับ พามาให้ดูว่าการที่มาเที่ยวโบราณนี่คืออีกวิธีหนึ่งนะครับคือไม่ต้องยังไม่ต้องซื้อ ตั๋วเข้ามานะครับที่ตามคำแนะนำของ เจ้าหน้าที่เขานะครับก็ให้แวะเข้ามาใน ฟรีโซนได้นะครับก็มีทุกอย่างรองรับ ให้เราดู ให้เราทานอาหารในบรรยากาศของเมืองโบราณนะ แต่จะแนะนำว่าให้มาวันที่แดดจัดๆอย่างอย่างวันนี้นะครับ ก็จะได้ภาพที่สวยงาม นอกจากเมื่อกี้นี้เข้าไปในส่วนข้างในแล้วข้างนอกเนี่ยเขาก็จะมีร้านอาหารนะครับ ทางด้านซ้ายมือเนี่ย ก็จะมี ไว้บริการนักท่องเที่ยว ครับมี พร้อมครับ อันนี้ถึงขาออกเราก็คืนบัตร ขอบคุณครับ นี่ครับเราก็ออกมาด้าน ตรงลานน้ำพุข้างหน้าแล้วก็มาผ่าน พระสุรัสวดีนะครับ แล้วก็มีร้านอาหารใหญ่อยู่ร้านหนึ่งนะ อันนี้คือทางออกทางออกครับซึ่งปี ปีนี้ก็คือเป็นปีที่ย่างเข้าปีหกสิบเอ็ดแล้วนะครับเขาครบ เขาครบ หกสิบปีนะครับปีที่แล้วสองพันห้าร้อยสิบหกพอเขาเริ่ม เขาเริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่สองพันห้าร้อยหก ครับ งั้นปีที่ปีที่แล้วเนี่ยก็คือครบห้ารอบครับหกสิบปี ปีนี้เข้าปีที่หกสิบเอ็ด ครับ และนี่ก็คือเมืองโบราณครับสมุทรปราการเที่ยวแบบฟรีโซนเราไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ